สวัสดีสวัสดีทุกคนเหมือนี้ก็มาขอกับเข้าคือเกาเนาะมือนีันเฮากับสมเอเมดคลิปขอบคุณพี่น้องไลยๆทีเขามากติดตามหรือว่ากดซับสไครต์เนาะจนหายสองเฮามาหอดหาพันซ้ำเนาะหนำกับขอบใจเอฟซีไดร์เดอร์ขอบุณขอบคุณไดร์เดอร์สัญญาว่านำเสื้อคลิปออกมาแบบหายดีดีขึ้นเนาะหนำกับขอบุณขอบคุณได้์เรขอบอขอบใจไดรลเดอร์ให้พี่น้องทุกคนหรือว่าหาย เอือยอาย,อายลุงป่าเอาอาทุกคนเนาะจงมีแต่ความสุขความจเจริญให้สุขภาพเข้มแข็งอายุมันควอยยืนเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมความมุ่งมั่นปารถนาเนาะนำกรบหมีคขาใดสิตอบแทนมื้อนี้นำก็เลยว่าสิเข้าไปตลาดเนาะพี่น้องตลาดสวรรค์ไส้เนาะอออันนั้นพี่น้องไปตลาดแลงเนาะพี่น้องตลาดสมัคคีไส้นะาะบ่ผ์ฟิตบางกินี่ว่าตลาดสวรรค์ไส้เนาะ จีไปกับเอือยพี่น้องมีงบอยู่หนึ่งพันบาทเนาะนำสีเดียงสลองอายเอือยน้องแล้วก็พ่อแม่เนาะเดี๋ยนนำเสียงเงินหนึ่งพันบาทนี่ไปแตกเนาะพี่น้องแต่สิไรจักแสนอ่ะนะพี่น้องกะไปเบิ่งกมุสโซ่ร่วมกันเนาะเสียอันไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดจุ่มจีนกินเนาะพี่น้องเพราะว่าน้องพคนยาแล้วก็แม่ก็อยากกินนำกเลยสีสลองสีซื้อจูเพิ่มกินเนาะพี่น้อง ก็ดีใจร้ายพี่น้องมือีนก็มาหอดหาพันซับเป็นที่เรียบร้อยเนาะกับโมเป็นไงพี่น้องเลยเพื่อชีมาหอดหาพ่านซับนี่พี่น้องเพราะว่าสองเฮากับโบโบคอยอันนี้เป็นไรเนาะโบใหญ่คือคนอื่นอะเดี๋ยวพี่น้องแต่กับภูมิใจเดีก็ดีใจร้ายๆเนาะเพราะว่าเฮากับเริ่มต้นมาจากซูนกันตอนนี้ก็มาหอดหาพันเดี๋ก็ดีใจได้พี่น้องดีใจร้ายกับขอบใจพี่น้องร้ายๆเด้อขอบคุณร้ายๆเนาะที่เขามา หายกับเงใจตลอดตลอดนอหนากับ่มีคํามดสิตอบแทนปลาพี่น้องไปเบิ่งงส้มน้วกันสิเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวหนมสปเปลี่ยนเงินอยู่ห่านแหลกเปลี่ยนเงินไปเลยพี่น้องอยู่ทางเขาตลาดแล้วกะสิไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดจุ่มจีนซูขอบขวากินเลยเนาะไปเบิร์นงูส้มกันพี่น้องเริ่มต้นหอดห่านแล้วพี่น้องห่านแหลกเปลี่ยนเงินโดดเจะหน้า ยืนถาคิวฮะสแสนสาวนนะจ้าที่มูสื่อกิน2แสนเนะยกไปอกนตลาดพี่นะ้องว่าิ่งใยไกัดตลาดไก่บ้างแหลกเปลี่ยนเงืนพี่น้องเลย สะดวกสบายตุ้ยไอทีเอ็มก็มีตอนนี้ก็มาหอตลาดเลยพี่น้องเยอะตาเรื่องสามสิบแปดศูนน้องจะไปซื้อแม่นเพิ่มให้ลูกป่ะนะอันนี้เภากระจอรถเมียเลยนะพี่น้องเนี่ยมองมอันนี้มองจอรถเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันว่าสิไรยังเนี่ยนะพี่น้องวันนี้ไะตลาด แรงพี่น้องตลาดซ้ำมาขี้ไส้ด้วยพี่น้องซื้อตลาดว่าข้าวหมนี้อู้ดูนัดดูเสียบไปดิดูนัดร้องมาแค่เดือนเนี้ยซูชิกับมีอืมแบบป่วยงามๆมาเนี้ยเอาแล้ว สีนิดจุ๊มจีนนต้องก็ไดนะเออไเอเนี่ยเีบมยุ้วยือบัวยุไย่างน่ะน่เต่าหูเหนาเอมากนะเขาดอกสีแดงนะเอดอกทีส้มในต้นนี้เลยต้นนี้นะต้นนี้เท่าไหร

men vợ cứ mà lò coi, con, cứ cho con mà. bác ừ. nào không? có biển. pha cả xì xoay đây. nó quăng này nữa. áo hết năm được เก็มถือเนาะตามทงซี่กเตามทงสาวของหวานไปแต่กินดีๆป่าดื่อโรดสื่อโรดเ้อหนึ่งนมาสื่อของกินอย่ากินอย่ากินของหวานของนเลย ส <c ười> so, ินแหงกบัวกนานจีพี่น้องหนุมหาพันหาพันสีสิบบาทโอ้มมนอยไม่จะเบิ้งได้เลยเจโมนยนะเถอยจเบิ่งนีกว่าพี่น้องมโนยต้องยุันเดนเดนพี่พันกีี่สิบบาทเนียง แนี้นาดยนนี่นี่นี่ดีเบิ้ง่าดไปก็ได้สเลยสวยไมววยดแต่แบบไหนอะไรตั้มบางูแว่นกามาไม่แม่ไปชิปชาวนะจะเสียมั้งีก นีปปเป็นะแสีสิน่มนช้าหานเลยมาแล้ี่มาลบไวเ่ง่ถูกก็ได้ดคอยสื่อวอกคอยคอยมาค้ำค้ำบาน ขอกินหลายดีจังยหลายดีไหมของซือไปผักอ่ะน่องกูหน้าเลยกูว่า เอาขอพัดว่ะเอาขอพัดว่ะตัวข้อพัดดีลัวตัวสุดผางอ่ะเหนียงด้่จ้ะอันนี้คือเหียงโทงเหมียงโทษกินวิเนี่ะมีไปดิสิข้อปลดข้ดแซมทุเรีองพี่น้องสองยางอ่ะ ดาโคก็ผากันนองกุณ่าเอาบ่ชีพยะพี่เขาแก้วมังกรพี่น้องโลละชีพผนกี๋เยอะมุูยเยอะก็ได้มาพน คนเสือมัแก้วมาก,ก่อนโลสิมันเลยโลก็เลยเขาจะก็เลยคิดไปซิบซ้ำพันผักเืออนห้าเนีเป็นปลาไก่พวอาหารสดเป็นปลาเป็นอาหารทะเลพีน่น้องเป็นซีบซีบไก่เป็นไก่ ใครเป็นตัวเร่สินสินสินเนี่อยู่ด้านอีกแองเนี่ยกระนังรอสื่อเอ็นอยู่พี่น้องรอสื่อเอ็นงัวแมนบอกเอ็นงัวน่ะ อันนี้โล,ล,โลนี้เลยนาะโลสามชีูกลัวว่าเดีมันอันนี้เอ็นโผล่เอ็นเดี๋ยวก็จะไปจามคลายไปเนาะนี่เอาหูเอ็นตุ่มอารโลหนึ่งอารโลหนึ่ง เอ okay, ็นไปจุ่มจีนแดงทะไรร้เด็กอะเด็กของก่้อม่กอดเร้อนร้หมวาเป็นี่านวอไนคเลยวพี่นองอซิเมื่อไปนี่องคายกับไล่ไล่ี่น้องอู้อันนี้ปลายังคือใหญ่แท้ ลายไม่นี่พี่น้องน้องงัวซ้ำเท่าไหร่เลยน้องงัวนะแสนซ่าวน้องงวพี่น้องซ้ำเป็นแสนซ่าวประมาณสี่ร้อยบาทอันนี้ก็กบเนาะพี่น้องกบหมูกบก็เกลียดหมูใครกับายเได้พี่น้องคนร้ายพี่น้องเพราะว่า ตอนแรกมากเลยก็จะมาสื่อเครื่องสื่อคล้องเนาะราันเป็นตลาดแรกคนะ่ะลานสลาสมาคีไส้นละว่าพิบพร้อมไ,ไหล่ะฮะ มัาจะไปซื้อแผ่นฟ i r s t ให้ดูคนเดี๋ยวขอหาให้ได้่ะเดี๋ยวของหาสองพันกี ใ่มนามะก็ไหโออ็น้อยอัน้อ่ที่เ่น้พี่นะเดินมาะากรากินมากเลยคนนี้ยังเบิกก็เลย แดงกร้ายเนาะกระตายกับมะขามพี่น้องน้ำใหม่ต้มก็มีพี่น้องใหม่ลายโอ้ยชิโลจากตลาดอะไรพี่น้องเรื่องคล้องอะไรร้ายเติมเนาะเยี่ยมเมื่อเมื่อเบิร์กเพื่อนมาเท่าไหร่ยังเนยพี่น้องไปเมื่อก็รถจักเข้าเลยพี่น้อ,เองเลยล หอดเพื่อนพี่น้องเลยอยากกินโรต,ต,ตีก็เลยวะสือก่อนแล้วโรตีใส่ไข่ก่อนหาพันธรรมดาสามก่อนหาพันุพี่น้องอยู่หนาตลาดแรงเนาะอันนี้ก็เป็นเส้นทางตลาดแรงพี่น้องเส้นทางที่เราไปตลาดแดงก็มาจากตลาดแรงเนาะ ได้เพ็่นเ็ดใหม่เดี๋ยวนี่จะก,กินบุลแางปลาหนี้ได้พี่นอ้องอันนี้เนาะเวลาใส่หมวกก็นอกอยากว่ย่าหนาเล่เนี่ยหืมหอมมะลิหอมหอมเลยพี่นอ้อง ววใส่นุ่มใส่น้ำตาลไปดีคกะหืมตะแสแม่งดีแพร่เรยว อย่บ่เผืกินดนเเกินแ้มาลยดเื่อกินไดเ,เนี่ยเป็นไรเจ็ดแปดเดือนเพื่อสะได้กินนะเพื่อสะมีโอกาสได้กิน ได้รู้ไงเด้ไกล้จะหด้วพี่น้องกินยูเทียงหน้าพี่น้องเลยลองจุ่มจีนพี่น้องยูเทียงหน้านี่่ันถึงจุ่มต้มจุ่มจีนเขาก็จาเอิน ของที่ได้นะพี่น้องซื้อไม่ตลาดนะพี่น้องแต่พี่น้องเลยทำไม่ได้กินอยู่น่าก่เงื่อนนะพี่น้องเงื่อนเท่าสามแสนสาวเรือเหลือสามพันพี่น้องเหลือสามพันพี่น้องเหลือสามพันได้ได้นี่นะพี่น้องได้มักเน่าเนาะมักเน่ากับมักเลนแกะเจียมมังกรหนึ่งโลแก่มันแล้วก่ว่านเป็ดแล้วก่ เสน้เสนเอ่อมือเส้นเนาะกับลูกซีนพี่น้องแล้วก็แล้วก็อันนี้เนาะแล้วก็เฮ็ดนี่ยเฮทตะพักเฮทแล้วก็น้ำน้ำเจุม่นมน้ำจุ่มจีนแล้วก็เดียวสื้อมาให้ร้านปูหน้าเนาะและ้วก็ขนมเสื้อมาใหม่พอกับบีเมย์เนะาะก็ละอันแล้วก็ได้ซีนพี่น้องซีเอ็นเนาะซีไม่ใส่จุ่มหะแหละก็เบิร์ซัมหนีพีน่น้องกับเบิร์เงินไปอยู่สามแสน สามแสนปลายพี่เนอะสามเออแบบสามแสนเนาะสามแสนนี่แล้วคือว่าเหลืเงินอยู่เซกามพันพี่เนองกะติดตามอีพีสองพี่เนาะสำหรับคลิปที่เ้าจะซื้อก้องกับสื่อถังไปซัมนี่เนาะขอเกินอีพี่สองพี่นาะที่เขาจะกินจุ่มจีนนะพี่เนองบาย